สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เออ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
ไม่ใช่ละ
Hero of Newerth หรือว่า HoN นั่นเอง วันนี้อยู่กับเซฟยุคุณบีแล้วก็พี่เบนซ์นะครับ ขาดไปคนหนึ่งก็คือ
แล้ว
บิวกากนะครับ ก็เขาเพิ่ง
ฐานบิวกะ
เลิกไปเกมเมื่อกี้นะ เนื่องจากอะไรครับคุณยุ
ก็คือ
เขาเลิกไปเพราะอะไรครับคุณยุ
เขายังอยู่
เขายังอยู่อ้าวแล้วทำไมเกมนี้เขาไม่ได้มาร่วมทีมกับเราครับ
นะ นะ
เพราะว่าอะไรครับ
เขาเป็นสาขาได้อยู่
เพราะว่าแมตช์ล่าสุดที่เขาได้เล่นเนี่ยโดนไล่ออกจากทีมไปใช่ไหม
เอะ แย่ดา
ก็
ใช่ครับ
ทีมเราได้คัดเขาออกเนื่องจากเขาเล่นได้ทุเรศทุรัง
ก็เรียนตัวแบคทีเรีย
ใช่ไหม โอ้เขาเล่นตัวแบคทีเรียใช่ไหมเนี่ยไอ
ใช่ครับ ไอเชื้อโรค
เชื้อโรคเนี่ยผมจะให้ดูนะไอเชื้อโรคตัวไหน
ตัวไหน ที่ไหนไอเชื้อโรค
น่าจะเป็นสายเลดอยู่ข้างบนเป็นตัว เอจินะครับ
ไอเชื้อโรคนะ
ไอเชื้อโรค
โอเค
นะด้วย ต้องมีนะ
นี่ตัวเนี้ย รู้อย่าง
รู้อย่าง
ตัวเนี้ยรู้อย่าง
ผมว่าเขายังน่าจะยังไม่รู้
เลย ตัวนี้นะรู้อย่าง
อ้าวทำไมผมหาไอเชื้อโรคไม่เห็นคุณยุ
นี่ไงผมหาเจอ
อ้าว อ๋อนี่ไงไอเชื้อโรคไอเขียวๆนี่ใช่ไหม
เนี่ยอะไรครับแพ้ครับผมไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วครับไอเชื้อโรค
สลิเชอร์นะตัวนี้คือเราต้องแบนไว้นะ
ตะกี้ยังเกือบแบบหมดเลย
เนื่องจาก วิวกากเขาได้
อ๋อแล้ว
ทำให้เราได้เห็น ถึงความกาก
เราสามมือติดต่อกันเหรอเฮ้ยไม่มีมาว่ะ
เกมนี้ต้องประสานงาน
ผมถามคุณบีก่อนนะครับผมถามคุณบีก่อนคุณชนะหรือยังครับ
นี่ Hammerstorm
ผมเห็นจริงๆก็มีแพ้ล้วนเลย
โอ้ Hammer ไม่มี
แฮมเมอร์
อวตาร นะ
เหมือนกับคุณบิวเลยคุณบิวเขาแอบเล่นคนเดียวครับ
เป็นเรื่อง
เอ๊ะเล่นคนเดียว เล่นคนเดียว
แย่เลยแอบเล่นคนเดียวแบบนี้คือหวังจะขึ้นคนเดียวใช่ไหมแต่ก็ลงคนเดียว
ขึ้นคนเดียวละพาทีมไปเถอะ
ลงคนเดียว
ต้องมาร่วมกัน
โผล่มาอีกทีเอ้าลงไปขนาดนั้นได้ยังไง
ทำไมไม่ร่วมชะตากรรมกับผม
เรางงเราก็ไม่เข้าใจเลยมาใช่ไหม ผมว่าคุณยุต้องลงมาเรียนล่างเพื่อความสบาย
ไหนครับ กูจะลองทำอยู่ครับ20 วิใช่ไหม
คุณยุเร็วครับมาเรียนล่างครับเพื่อสบาย
ใช่เดี๋ยวผมไปด่วนเลย
นาทีที่ 47เอากูจะลองดูจะได้ไหม
เราก็บวกกันตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะ คือนี่ก็คือ combo kill ฟรีใช่ไหม
อันนี้ได้ตุง เงินตุงเงินตุงเงินเราจะได้ไหมเนี่ย
เงินไม่ได้ต้อง
อ้าว combo kill ฟรีนี่ ที่เราเคยทำใช่ไหม
ไหนกันอู้เรา
อู้
คอมโบนี่คิวฟรีแน่นอนแล้ว
อ้าว คุณยุครับผม
มันได้ครับมันได้จริงๆครับ
ง่วง ผมง่วงนอนมากตอนนี้
โอ้โอเคครับ
ผมรู้สึก
ได้แล้วครับ
ทำอะไรครับทำสูตร
คุณยุครับ ผมรู้สึก
ใช่ไหมครับ
ถุงเงินครับสูตรถุงเงิน
ง่วง
อ๋อทุเรียนครับโอ้เขายังทำสูตร่ทุเรียนกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยคุณบี
อยู แย่แย่แบบนี้แย่
ทำไปแล้วผมได้ไปแล้วนี่3แล้วนี่2แล้วนี่
ตอนนี้ตา
โอ้ดีมากเลยนะ
ผม
ไม่ต้องรอยิบเกิดเลยครับโอ
มันปิดลงข้างเอ้ยมีมดด้วยอ๋อไม่ใช่
้
โอ้โห
นั่นมันอะไรแมงมุมเป็นแมงมุมเล็กๆตอนรับวันฮาโลวีนนะครับ
อ๋อฮาโลวีนนะ
แต่ก็ หมดไปแล้วเนี่ยผมมองไม่เห็นฟักทอง
ผมว่าผมไปล่างดีกว่า
เอานี่ไงฟักทอง
ไหนไปต่อ
เฮ้ย
ยังมีวันฮาโลวีนอยู่นะ
นี่มีไอ้หัวโล้นนี่เด้อ
แม็ก
ไหนครับ
ไปบนเดี๋ยวกูอยู่ล่างเอง
อ้าว
ไอ้หัวโล้น
อ้าว ทำไมทำงี้
มันไม่ได้นะเว้ยให้กูไปเหรอ
เออมึงไปแหละถูกต้องแล้วอย่าลงมาไป
กูว่ารู้เรื่องแล้วเกมนี้
โอ้โห
กูบอกเลย
ไม่เล่นเบนเบนครับ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไม่ได้จะเล่นเบนเบนนะคุณบีเข้ามาซับ้
โอ ตายตายตาย
คุณบีเป็นมาซับครับ
กูบอกเลยว่ารู้เรื่องแล้วนี่
ทำไมมันอยากฟาร์มป่าวะมันมาเลี้ยงคนเดียวมันก็อย่างเงี้ยนะพวกเรามาสี่คนมันมาคนเดียวมันก็ต้องฟาร์มป่า ไม่สนใจใคร
ไม่ไปไหนไม่ถูกมาเข้าหลังครับ
ผมจะเข้าตามเลนคุณอยู่เข้าใจ
บ้าเอ้
อ๋อตามเองก็ตามเองครับเราตามเองไปเลยนะ
ย
เราไม่อ้อมทำไม
ตามเลนไปเลย ไม่อ้อมไปคิวเขาทำไม
เอาเลยครับคุณแม่เอาเลยครับนกฮูกนี่มันผมชอบใจ
ไม่
ตันเลยตันเลยดิคุณแม่ตันเลย
อย่าไปทำให้มันรู้คุณยุเดินตามผมมาทำไม
ซึ่ง บอกเลยเวลอ่ะกูไม่ได้แน่นอน
ตันเลยตันเลยคิวแล้วคุณแม่ตันเลยคิว
เอาตายแล้ว เอ้ยมันหลบคุณยุมันหลบ เอาคุณยุยิงไม่โดนมันหลบ
ใช่เหรอใช่ไหมครับ
มันหลบแบบง่ายๆเอามันติดแล้ว
หลบดีครับ อุ้ยครับอุ้ยติดแล้วโอ้โห
ไม่มันหลบง่ายๆเลยคุณยุก็ยิงตามตรงไม่ซิกแซกเลยคุณยุ
สัตว์
โอ้ยิงถูกเยอะคุณแม่
โอ้คุณยิงพลาดไปตั้ง10 กว่าเมตร เมื่อกี้ มัน
ไม่นะผมก็ยิงถูกนะ
โอ้เนี่ยถ่ายคลิปไว้ด้วยนะตอนนี้
ต้องเอาคิวสองหรือเปล่ามันโซโล่คุณแม่
อ๋อใช่ใช่ ขาดไม่ได้นะ
แต่ไม่ได้อันนี้ว่าเพิ่มระยะยิงไกล
ก็ ยิงไปเปล่าๆเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
น่าไม่ใช่อะไร
แต่ว่า
มันก็แรงพอสมควรนะ
อ้าวทำไมทีมมันตาย ไอ้สีชมพูใครอ้าวไม่ดัดทำไมไปฟาร์มป่า
ไม่รัดฟาร์มป่าเหรอ
ทำไมมันฟาร์มป่า
เชี่ยมันบน3นี่หว่า
ทำไมมันกล้าทำเรื่องแบบนี้คุณอยู่
ไม่รู้เลยอ่ะ
มันไม่น่าจะทำเรื่องแบบนี้ผมว่า มันแย่
ต้องออกมาอีกนะ
ดีผมว่าดีเอา ถ้าจะเอาก็ต้องเอาคาป้อมด้วยเพราะว่าการที่จะคิวคาป้อมนี่มันจะดีกว่ามันจะเป็นเรื่องที่ เยี่ยม คุณโยผมโดนป้อมตีนี่ผมก็ตายฟรีนะถ้า
อู้แย่เลยนะ
ผมยังตีเขาอยู่เมื่อกี้ผมตายฟรี แต่ว่า
เลยเป็นแขกไปเลยนะ
เนี่ยน่าจะยิงเขาเนี่ยเขาเติมเลือดแดงให้คุณเห็นเมื่อกี้แต่คุณก็ไม่ได้สนใจ เมื่อกี้ อย่างนี้เร
ตัวนี้พอเดียวแต่งตัวรถเอาสมุยเนาะ
ายากนะแบบนี้เราอยู่ยาก
โอ้พอได้พูด
โอ้ยมาแล้วเว้ยบอกมึงว่าความเลย
โอ้
โอ้โห
ว่าเราอยู่ยาก
ก็ยังอยู่กันเลยครับก็ยังอยู่กับ
ใครครับ
วิวครับ
โอ้คุณเบลผมนึกว่าเขาไปแล้ว
ดูล่างครับ
แพ้ยังอยู่อีกแล้วครับเนี่ย
โอ้แพ้ยังอยู่
มันเกินคำจำกัดของคำว่ากาก
กากเกลียดคือแบบ ก็ต้องดันป้อมดีกว่าครับ
คุยมาบนหน่อยเฮ้อะ
ทำไม่ได้
ผมว่า
ดันเลยนะ
มันยาก
อยู่ไม่เป็นนั่นนี่
คุณต้อง ฟาร์มเลเวลไป ข้างบนมันเล่นลำบากอย่างนี้แหละ
ไม่ลำบากเลยว่าเอ้ยมึงดูตัวกูจะให้กูไปบนอ่ะ
เอ้ยอย่าร้องดิ ผมก็เคยผ่านมา
ไม่ร้องจริงๆมันจัดเลนอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะเว้ย
ผมเล่นตัวคุณนะผมไล่เขียวไอ้พวกข้างบนแล้วไอ้พวกกระจอกนั่น มันจะทำอะไรได้
แต่มันคือไอ้กลัว
มันคือกลวกคุณไม่รู้หรือไง รับโซดีออกจากหัว
แล้วเขา ด็อกเตอร์คุณเซิร์มันนึกว่าได้นะเมื่อกี้ โดนด่าไอ้สัส ผมก็รวยขึ้นมาแล้วครับ
เอาคุณโย จัดมัน
โอ้ตะบีเป็นไงแบบ
โอ้มันหลบมันหลบ
โอ้โหเหรอ
มันไม่ยอม มันไม่ยอมคุณโยมันซิกแซกคุณเนี่ยมันซิกแซกคุณเห็นไหม โอ
ไม่ยอมมันสิแจก้
ทำไม คุณน่าจะดักให้มันโดน
มีสองแล้วมีสองแล้ว
มันหลบเหมือนมันเล่น
ยิงแรงเลย
artillery เป็นนะไงคุณโย
ใช่ครับ ไม่ครับยิ่งหลบยิ่งตีครับยิ่งหลบก็ยิ่งยิงอย่างนี้
อะไร โอ้ ไม่น่าเลย
รุนล่างมั้งครับ
มันลำบากนะ
แล้วก็ดีดับป้อนเลยครับ
เอาป้อมให้มันจบๆไปคุณโยเอาตีป้อมไปเลยผมขี้เกียจเล่นกับมันแล้วไอ้
ไม่ต้องสนครับ
ทุเรศจริงๆเลย แล้วมันไม่กลับด้วยนะมันน่าจะ
อยู่แถวนี้แหละ
เติมเลือดอยู่แถวนี้ ห่วงเลเวลไม่มีใครยืนเลนไง
รีบดันเลยอ่ะใจร้อน
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว รูปแบบนี้เรา ต้องรวบรัดใช่ไหมรวบรัดทำ
ไม่เอาไอ้เสกโลโซมา
โอ้ยเสกโลโซมันจะจบไวเกินผมสงสารทีมมันผมเล่นทุกครั้งผมรู้สึกผิด ผมอาจจะทำให้คนเลิกเล่น HoN ไปหลายคนเลยก็ว่าได้นะ
แต่
เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองต้อยต่ำไงเวลาเรา ชนะเขาง่ายๆ
เอ้า และฟอร์ด
โอเคถอยมาครับ
มันยังมาครับมันมาแล้วครับ
เอา มันมาแล้ว
ต้องรอมันต้องรอมันครับ
ผมไม่มีเลือดนะสิคุณอยู่
กูอย่างนี้นี่กูยิ้มเลยครับอย่างนี้นี่
เอายิ้มทำไมครับ
เป็นเกมต้องแบบนี้หน่อย
ไม่รู้เหมือนกันอ้าวคุณยุไม่ยิงมันนะ
ไม่ครับผมเน้นป้อมไปก่อนตอนนี้
เอาดีดีครับดี
จะแตกแล้วครับคุณเดียวดูดิครับ
โอ้ผมว่าดีมันดีนายได้ผมว่า
โอ้ดีเลยนะ เห็นไหมไม่ต้องได้เสกโอโซเลย
ใช่ มันสามารถที่จะ รับบอมเราเพราะว่า
ผมต้องรีบรับให้ได้ครับ
มานาคุณเพราะว่ามานาคุณเต็มคุณก็ไม่ค่อยจะได้ใช้นะ
ไม่ใช่ครับไม่อยากใจครับตอนนี้ เดี๋ยวเขาว่าพังงาด
ดีดีดี ผมว่าผมรู้สึกว่ามีจิตสัมผัสว่าผมจะตายในเร็วๆนี้
ไมดัสเวล4เนี่ยแล้วเขาเข้าป่าเนี่ยเราได้เลยนะครับนี่
นั่นไงผมรู้สึกผมได้ว่าผมจะตายในเร็วๆนี้เห็นไหมคุณยุ
ใช่ครับ ไอ้หน้าลิงนี่มันมาอีกแล้วใช่ไหม
กลับแล้วผมกลับแล้วไม่อยู่แล้ว
ผมว่าเราจะเอาพี่น้องมันมาคิวกันเอง
ไม่ผมไม่อยู่แน่นอนแบบนี้ไปบนดีกว่า
ไอ้หน้าลิงนี้
คุณยุต้องอยู่คนเดียวนะครับ
ได้อยู่เลย
ผมจะไปเลาะป่าเหมือนทีมงานนั้นนะเห็นไหมคุณยุเห็นทีมงานนั้นไหมเขาเลาะป่าแล้วก็ทิ้งเลนบน
อ๋อดีแบบดีมากเลยนะทีมงานนั้น
เขาไม่ยอมนะเกิดเรา ทำเรื่องแบบนี้ เห็นไหมทีมงานเขา
ดีเลยนะทีมงานเรา มาคิวครับมาคิวไอ้นกฮู
ด็อกเตอร์มันเหมือนรู้นะครับมันเราวิ่งมาเนี่ยมันมารอร้านเลยนะครับเนี่ย
โอ้มันทำได้ดีเรียกว่าใช้ได้ นั่นไงเห็นไหมสองตัวติดต่อกัน
อ่า
เป็นเรื่องง่าย
เอาอ่อนแล้วครับ
ๆมาข้างบนเลย ชัวร์ชัวร์ ไม่กลับด้วยเดินนำไปเลย ดักเข้าผมเข้าข้างหลัง3 2 1โป๊ะ
ห้าวหาญอย่างเสือ
เอาหารอย่างเสือ ทำไมเจ้าจึงแพ้พลัก ก็ไม่เข้าใจทำไมเจ้าถึงแปรพัก
เราเริ่ม นิสัยเราเริ่มมาแล้วครับขี้แข้ว
ไอ้ลูกสามพ่อ นี่นะ
เหลือเท้าอ่ะ
ไอ้ลูกสามพ่อ อ
ไอ้คนทูรอย
ไอ้คนถอยกล้าดียังไงทำเรื่องแบบนี้ ทำไมเจ้าถึงแปรพัก โถ่เอ้ย ทำไมมันถึงแปรพักครับคุณยุ
อ่ะมันคนทรอยกันเลย
มันเป็นคนถอยนะ อย่างนี้แหละไอ้พวกคนถอย
โอ้ เอาเรื่องครับมีซ้อนหลังด้วยครับ
เป็นเรื่องธรรมดานะคุณอย่าไปซีเรียส
โอ้
คุณต้องทำความเข้าใจกับมันคุณก็จะรู้เอง ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะ เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของวันนะครับเพราะว่าผมง่วงนอนมาก
แย่เลยนะลุงอะ
แต่ว่าถ้าหัวถึงหมอนตอนนี้ผมสามารถที่จะหลับยาวถึงเช้าได้เลย แต่ว่าผมเลือกที่จะ ไม่ทำเลือกที่จะมาปิดท้ายเกมนี้ด้วย สภาพที่ไม่ค่อยจะไหว เว้นเดินนำไปเดินนำผมไปก่อน โอเคเข้าเลย โอ้ทำไมไปโดนตัวนั้นโอ้ น่าจะเอาตัวเดียวกันนี่ โอ้ ผมว่าพี่เบนซ์นี่ปิดไมค์ใน talk นะเนี่ยผมเลยไม่ได้ยิน โอ้
โอ้ยต้องป้อมแล้วเนี่ย
โอเคนี่แล้วโอ้ พี่เบนซ์
มันมาปั๊มศูนย์ให้เพื่อนทำไงวะ
Regeneration.
เมื่อกี้พี่เบนซ์นี่
เอ้า คุณบีเราเป็นลม
ตายครับ
อ้าวคุณบีทำไมทำเรื่องแบบนี้
เหี้ยเลยนะ
ผมว่ามันแย่
โอ้มันทำไมวิ่งเร็วจังวะอะไรมึงเนี่ย
มันห้าวหาญอย่างเสือ
ฮะ
มันพาใส่ตัวเองใช่ไหม
โอ้แย่มากโอ้ผ่ากูอีกโอ้
โอ้มัน
กูเจ็บกูเจ็บ
โอ้ห้าวหาญอย่างเสือ
One of your structures is under attack.
ว้า ว
ทำไมต้องตันมันครับ
เขาไม่กล้าที่จะกระโดดใส่ผมเพราะว่า
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
นี่ป้อม คุณยุป้อม
The Legion have
โอ้
โอ้
destroyed a Hellborn
มันวิ่งมา
โอ
tower.
ดีนายกันเต็มเลยครับผมเลยต้อง
้ยนิสัยเลยจริงๆครับ
ไม่ครับมันอยู่กัน3ตัว ต้องรีบดีนาย ผมทำเพื่อคุณไม่งั้นพวกคุณได้คนละ50 บาทแล้ว
คุณยุเขาตายแน่นอนครับ
อ้าวคุณยุห้าวหาญ
อ้าวอ้าว อ้าวอันติคุณบีช่วยไว้ครับเมื่อกี้
อ้าว คุณยุห้าวหาญ
โอ้โหไม่งั้นคุณตายตุ๊กตาไปแล้ว
นี่ผมจะทำเรื่องห้าวหาญให้ดูนี่ห้าวหาญ
อาหารอะไรแม็กไม่ดูหน่อยคนไม่มี
ห้าวหาญมานาฟรี
เอาเดี๋ยวครับสตันเนี่ยครับพอเอกมาแล้ว
สตันไปแล้วรอ5 วิ
โอ้ยผมโยนไปก็โดนเลยด้วยเนี่ย
อ้าวซุ่มดู
Invisibility.
นั่นไง
ห้าวหาญ
<laughs>
ห้าวหาญอย่างเสือ
ผมบอกแล้วผมโยนไปก็โดนปุ๊บเลย
เห็นไหมครับ
แล้วแต่บ้านเรียกว่าจับทาง
นี่ มันโดนจริงๆครับโอ้
โอ้มันเป็นการจินตนาการ
ผมคลิกใส่เลยครับตัวนี้
เป็นการใช่ใช่มันเรื่อง 100% อยู่แล้วใช่ไหมพี่เบนซ์
ใช่ครับ
<laughs> ทีมงานเราก็ต้องอย่างนี้
เหมือนเดิมครับ
มันได้แล้ว
ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ
มัน auto เอ้ยมัน auto มันก็เหมือน
เพิ่มเติมคือคลิกเรียกครับ
skill hammer แหละใช่ไหม
ใช่ครับคลิกเรียกได้ครับไม่ได้โยนไปมั่วๆ
ใช่ ใช่มันมีการเลี้ยวหาด้วยนะ บางที
เหมือนเยสเซอร์เหมือนเยสเซอร์งั้นนะครับบังคับได้
เหมือนเฮเซอร์เหมือนเฮเซอร์ใช่
ตัวในเซโลซัว
เสกโลโซเฮเซอร์ ผมว่าเลือดผมน้อยจน
ปล่อยมือฉัน ปล่อยมือฉันนะคุณแม็กปล่อยมือฉัน
อยู่ใน ปล่อยมือชั้นใช่ครับเสกโลโซนะ
อย่าปล่อยมือฉัน
โอ้เหมือนผมจะหลุด แล้วก็ค้าง แล้วก็ สิ้นแห่จากทีมไป มันเป็นอาการอินเทอร์เน็ตนะ เป็นอาการแบบว่า อินเทอร์เน็ตเนี่ย ค้าง เน็ตหลุด ก็เลยทำให้เราทั้ง3คนเนี่ยออกกำลังกายแบบว่าเต้นอาราบิกเต้นแอโรบิกใช่ เนี่ยสังเกตดีๆเนี่ยคุณยุก็จะวิ่งกับ ไอ้รถ heavy blaster อะไรสักอย่าง ส่วนนี่เขาก็มาออกกำลังกายเหมือนกันเขา เป็นลิง Thunder Blinker ส่วนผมกับพี่เบนซ์เนี่ยก็จะวิ่ง เบิดเบิดจำเบิดจำเบิดจำเบิด ออกกำลังกาย ซ้ายปั่นขวาปั่นปั่นปั่น สองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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  ลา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 เดี๋ยวผมไปดูสายเน็ตก่อนเป็นไรวะ โอ้ชิ อู้ลุกขึ้นแล้ววูบแทบหลับ สายเน็ตก็ต่อดีอยู่ แต่รู้สึกราวกับว่า เน็ตอินเทอร์เน็ตนะอินเทอร์เน็ตมัน เรียกได้ว่า หายสาบสูญหน่อย เราได้ทำการ reconnect แต่ก็ ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ เซิร์ฟเวอร์ได้มันแย่น้ำ ไอ้น้ำ เน็ตมึงหลุดไหม เน็ตหลุดไหม เน็ตเป็นไรวะทำไมถึงหลุดวะ ลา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  อัน ห้าวหาญอย่างเสือ ทำไมอินเทอร์เน็ตเจ้าถึงหลุดได้ ทำไมเจ้าถึงแปรพักเลโปะ ฮะ เจ้าทำอย่างนี้ได้ยังไง อย่างนี้เจ้า-10แล้วนะฉันว่า เจ้าต้อง ยอมรับ ความจริงนะ-10ไป อินเทอร์เน็ตไม่มาแล้ว ก็ยินดีด้วย เจ้าได้รับ การ ตัดการเชื่อมต่อนะ มันแย่มากข้ารู้ ไม่มีใครอยากจะ พบกับเหตุการณ์แบบนี้หรอก ข้าก็รู้สึกเศร้าใจเหมือนกัน การ-10เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยข้าเข้าใจ แต่ว่าทำยังไงได้ ทำยังไงได้ เน็ตมันหลุด มันเกิดอะไรขึ้นวะ ห้าวหาญอย่างเสือตรวจสอบ อินเทอร์เน็ตด่วนเลยเจ้าน้ำ ตรวจสอบอินเทอร์เน็ตดิ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย น้ำ อู้เอา ห้าวหาญอย่างเสือ อินเทอร์เน็ต ได้ ล่มสลายไป มันหลุดอะไรตอนนี้นะ ก็ ดับอนาถ มาอย่างเสือแต่ก็ต้อง ตายต้องสิ้นแห่ ต้องตายจากทีมเราไปต้องจบกันเพียงแค่นี้ นะ ก็ เที่ยงคืนแล้วต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะ ยังไงก็ต้องกดฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อรอรับชมคลิปต่อไปด้วยคลิปหน้าบอกเลยว่ามันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแน่นอนไม่มี เรียกว่า เป็นเหตุการณ์ที่อินเทอร์เน็ตหลุดนะ เซ็งมาก ก็เดี๋ยวเราจะ จากไปลบไปดูจากคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้-10แล้วไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียสโอเค งั้นฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผม ซึ่งตอนนี้ channel ก็เป็น channel ใหม่นะครับ มีผู้ติดตามยังไม่ถึง 10,000 เลยนะครับ เพิ่งจะพัน นะครับ ก็ต้องฝากกดติดตามกดไลค์คลิปด้วยนะครับผม โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาก่อนครับ บ๊ายบาย